โอเคครับผมก็ตอนนี้นะครับก็มาอยู่กับเกม Free Fire นะครับ คือเมื่อกี้ผมนั่งเล่นมาใช่ป่ะผมก็นึกไอเดียออกมาได้เว้ย นึกไอเดียออกมาได้ก็คือไปหาปั่นคนนี่แหละแต่ปั่นคนนี่มันปั่นไม่ธรรมดาเว้ยเราจะไปลองภาษาญี่ปุ่นบ้างภาษาอังกฤษบ้างแล้วกันโอเค ตอนนี้เนี่ยผมเตรียมชุดมาเรียบร้อยแล้ว นะ เป็นชุดเขาเรียกว่าปีศาจเลยอะเออ แต่งธีมสไตล์แนวญี่ปุ่นนะดาวยุโรป <laughs> โอเค เฮ้ย ชุดนี้แหละไปเราไปเริ่มปัดคนกันเดี๋ยวกันเลยดีกว่า ไปหาเหยื่อกัน ผมไม่รู้นะว่า จะมีใคร <laughs> ใครนี่หรือเปล่า แบบ คนรู้ภาษาญี่ปุ่นอะไรเงี้ยผมอาจจะตายแล้วผมต้อง แบบผมออกเกมโดยทันทีเลยนะถ้าใครรู้นะโอเค รอ รอเหยื่อครับผมมันจะมีเหยื่อมา ก็เกิดจากความว่างครับเฮ้ย มีคนมาว่ะเฮ้ยใครวะเนี่ย โอ้ย โอซากะวะเนี่ย ใครวะเนี่ย ชื่ออะไรไม่รู้ นี่นะครับเราจะทักทายเขาโดยภาษาญี่ปุ่นนะครับซึ่งผมก็คัดลอกมาจากในเน็ตนะครับโอนิจิวะ อ้าวงง งง โอนิจิวะ โอเคแป๊บนึงเดี๋ยวผมขอขอดูก่อน อ่า <laughs> แป๊บนึงนะคือผมก็ไม่รู้ไงคุณชื่อ <laughs> อะไร อ่ะ อ๋อโอเค อ่ะผมปลดล็อก achievement แล้ว จำไม่ได้อยู่ดี ฮะเป็นภาษางอกงอกแงกแงกนะซัมลิงกิงกอง โอเคครับผมอะไรเนี่ย เขียวหนึ่งใช่ไหมจะถามนะครับคุณชื่ออะไร <laughs> เออ งง เป็นผมผมโดนผมก็งง นะครับอ๋อเกิดจากการเล่นพิลีนนะเรื่องไม่รู้ ไม่รู้อะไรเลย <laughs> อะไรฮะเขาวะอะไรจะถามเขาอีกรอบแล้ว เจ้าซื้อหยังเจ้าคือบ่ตอบ <laughs> เดี๋ยวคุณชื่ออะไรเอางงงงกันเป็นแถบ คืออะไรภาษาอะไรวะเนี่ย <laughs> อ่า เป็นผมผมก็งงนะครับผมงง โอเค เฮ้ยคนนี้ไม่มีปฏิกิริยาเลยเลย นะผมก็จะถามคำถามเดิมนะครับคุณชื่ออะไร เอ้าเขางงนะครับเขาบอกว่า ทำไมคุณไม่ตอบ โอเคนี่ นี่นะครับถ้าเล่นในคอมมันก็จะสะดวกอย่างนี้แหละ เค โอ คืออะไรวะ แปลกันใช่ไหมใช่ไหม อะไรข้างหลังมารักกันเลยตรงนี้แหละ อีวีโววีโวมาไงวะ เออ วีโวมาไงวะ พิมพ์เลยว่าวะ อ่า อ่าเราพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษแล้วกันเอา โอเคมา What is your name What is your name อ้าวหาย โอเคครับผมรู้สึกว่าภาษาญี่ปุ่นคนนี่จะไม่ค่อยเข้าใจกันนะเรา ไปใช้ภาษา พม่าตุรกีทุยภาษาอังกฤษกันเลยดีกว่า นะ ว่าคอนเทนต์นี้คนอื่นยังไม่ทำแน่เลยขอเวลาแต่งตัวแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับเราก็มาอยู่กับผู้ดีฝรั่งเศส
Chegou a hora, solta o som.
<laughs> นะผู้ดีอังกฤษแล้วกัน นะเมืองผู้ดี
Chegou a hora,
แต่งตัวเป็น พระราชาเลยโอเคไป
solta o som.
ต่อ <laughs> มาเราก็มาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอ้ยดูดิคนเยอะเลย เราจะไปหาปั่นคนนะผู้ดีอังกฤษปั่นคน อ่า ใครดี ใครดี นี่ ใครดีวะไอ้นี่นี่นี่ข้างหลังนี่ ข้างหลังนี่โอเคนะครับเราเราจะมาพิมพ์กันเลยครับ ว่า พิมพ์ยูพวกนี้มันจะเข้าใจมันสงสัยจะเข้าใจพวกนี้ ตัวอีพิมพ์เนี่ยเอาตัว เอ็น หาย เอาเอาหาย โอเคครับผมไม่มีใคร พร้อมจะสนทนากับพ่อหนุ่มชาวตุรกีคนนี้นะครับ <laughs> เดี๋ยวเราไปหาคนเนี้ย เนี่ยคนเนี้ย พี่เมีย คนไหนวะ ขอพวกที่แบบว่าพื้นฐานอังกฤษไม่แน่นนะ <laughs> เฮ้ยนี่นี่นี่หนูเตยเอาไหม เอาไหมเฮ้ยนี่นี่น่าน่าจะรู้น่าจะรู้ เนี่ยเราเราเราไปย่อให้เขาเราไปย่อให้เขา เอาชิบหายผัวเขามาเราเราเราเปลี่ยนคนกันเถอะ นี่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 คนนี้คนนี้ คนนี้ คนนี้ว่าไงเนี่ยอุ้ยยืนนิ่งเลย เฮ้ย คน เฮ้ยนี่นี่ตอบตอบตอบกลับมาตอบกลับมา อ่ะเลยถามไปเลยนะครับ เอ้าเดี๋ยวเพิ่งให้ดอกไม้ อ่า อ่า what is your name อ่ะ <laughs> นิ่งแล้วสงสัยมันเล็งปืนอยู่ไม่เห็นแน่เลย ไม่ อ่า เอาเฮ้ยมันไม่มีใครตอบผมอ่ะ ไม่มีใครเล่นด้วยเลยอ่ะดูดิมันยิงปืนแบบปัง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 สงสัยผมว่าผมต้องย้ายเซิร์ฟเป็นอีกรอบแล้ว แหม ไม่มีแบบใครคิดจะตอบผมเลยใจร้ายกันทั้งนั้นเลย โอเค ไปโอ้ยเซิร์ฟนี้เข้าเร็ว นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นเวลาช่วงเช้านะผมอาจจะลงคลิปตอนเที่ยง เพราะว่าเผื่อเวลาตัดด้วย จะทำให้คลิปสั้นๆนะ เฮ้ยใครวะเนี่ย เฮ้ยโมนาลิซาเฮ้ยฝรั่งฝรั่งฝรั่งผู้ดีเหมือนกันฝรั่งผู้ดีเหมือนกัน ฝรั่งผู้ดีเหมือนกัน โอเคเลยถามเขาไปเลยนะครับเอา อ่าถามไปเลย What is you อ่าอ้าวหายโอ้ดูดิครับพอผมจะพิมพ์ก็หายกันหมดเลยอ่ะ ผมนี่แบบ <laughs> จะร้องไห้นะครับ <laughs> ใครดีวะนี่นี่นี่ นี่เนี่ยคนนี้กันเฮ้ยมันยกนิ้วเลยให้ผมเนี่ย เออ มามามาไปถามมาเลยครับ อ่า อ่า คุณชื่ออะไร ผมคือผู้ดีอังกฤษนะครับ อืมแต่งตัวแบบว่านะ ชุดผู้ดีอะไร <laughs> อ่า เอา เกิดจากการโลกนะครับพิมพ์เร็วเกินไป What is your name ที่พื้นฐานเนาะ ใครๆก็น่าจะ เจ้าซื้อหยังเนี้ยเออ <laughs> อ่ะเราเราจะบอกชื่อของเราไปดีกว่า My name is ชื่ออะไรดีวะ เจม แจ เจมมี่ เจมมี่เจมมี่ My name is Jamie <laughs> เอางงเฮ้ยเนี่ยโมนาลิซามาแล้วไม่มีเอ้ยไม่มีใครคุยกับผมเลยอะ ผมเศร้าอ่ะ นะ นี่แหละครับอืมเวลาของคนเหงาครับผมช่วงกักตัว อืมไม่มีอะไรมานั่งทำคลิป ดูดีไม่มีใครคุยเลยอะ แองเกิลแองเกิลค่ะ นางฟ้าเอ้ยนี่นี่นี่ อ่าเลยถามเขา แองเกิลแปลว่านางฟ้า ว่า เออ นี่ เขาก็น่าจะรู้ภาษาอังกฤษนะครับ เขารู้ anchor นะ ตั้งชื่อ เอา เขาจะตอบผมไหมเนี่ย เอาโอ้ แตก โอ้ ทุกคนแตก ไม่มีใครตอบนะครับ เฮ้ย หรือว่าผมแต่งชุดไม่ดีวะ แต่งชุดเป็นเด็กน้อยเกินอะ ไม่นะ อย่าว่าเถอะ โอเคครับผม และนี่ก็คือโฉมหน้ามาเฟียสุดหล่อนะครับ อืม นี่กับหมีเพนด้าเลย <laughs> โอเค เราไปแมปต่อไปกันเลยดีกว่า แม่ ไม่มีใครตอบ สุดยอดจริงๆ โอเคครับผม เราก็มาที่แมปต่อไปกันแล้วนะครับ ด่าน เออ แมปเดียว เซิร์ฟเวอร์เดี๋ยวเราเรียกเซิร์ฟเวอร์นะ ก็ไปหาเหยื่อกัน อืม อุ้ย อ่า ใครอยากให้ปั่นคนอย่างนี้อีกนะครับ อย่าลืมไลค์ กดไลค์กันหน่อย คอมเมนต์นะ เดี๋ยวทำให้อีก เออ เอาไหนดีวะ อิง แป๊บนึงนะ ผมหาเหยื่อกัน ซีจีจีอ่ะ แป๊บนึงผมหาเหยื่อกัน กระเทย มีกระเทยด้วยเนี่ย นิวไง รามจุกลู เอาเป็นว่าเราเลือกเหยื่อ สติช เอ้ย นี่ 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 พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มนี้ตั้งชื่อเป็น อัง อ่า เขาเรียกว่าเป็นการ สะกดคำอังกฤษโดยใช้ภาษาไทยนะ เฮ้ย ไม่ใช่ เขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่รู้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่นะ พ่อหนุ่มชาวตุรกีคนนี้ไม่สนใจผมอ่ะ ต้องเลือกเหยื่อ วันนี้ก็แรงเยอะเกินไปวะ เฮ้ย เอาปะ ช่างมันเถอะ มา ไม่เลือกหน้าละ เดี๋ยว เดี๋ยวไม่ได้คลิป <laughs> ใครอะ เอาชมพูนี่ นี่ นี่ นี่แม่สาว แม่สาวผมฟ้าให้ตายเถอะ เธอไม่สนใจฉันเลยนะ <laughs> ให้ตายเถอะ โอเคครับผม เราต้องเป็นสายย่อนะครับ เฮ้ย ไม่มีจริงเหรอ เฮ้ย จริงจังด้วยเนี่ย อันนี้ก็ได้ จ้าจ๋ากุ๊กกุ๊ก อะไรเนี่ย อะไรครับเนี่ย นี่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  นี่ ใครก็ได้ เออ มา เข้าตามพิธีกรรมนะครับ อ่า อุ้ย เป็นก็ฝืดจังเลย นี่นะครับ อืม What is your name เจ้าซื้อหยัง อืม เขาจะตอบมาไหม เฮ้ย อย่าว่าเถอะ ไม่ตอบอะ ใจร้ายเกิน รอนะครับ เราจะรอเขาตอบกันนะครับ โอ้ย อย่าว่าท้อออกเกมไปเลยอ่ะ อ้าวไหนวิ่งหนีอ่ะ <laughs> โอ้ ทุกคน คือแบบว่า ไม่มีใครสนใจเราเลยนะครับ ก็ <laughs> นะ เอาเป็นว่าผู้ดีอังกฤษใช้ไม่ได้ผลนะครับ ก็นั่นแหละ ตามยถากรรมนะ something like that ก็สุดแล้วแต่เวรแต่กรรมนะครับผม ก็คือเกมนี้ผมผมยังไม่เคยเห็นใครแบบว่าพิมพ์อังกฤษเลยนะ ก็นะครับผมว่าคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละ นะ เออ รอบหน้าหาปั่นคนวิธีอื่นเนี่ย รู้สึกวิธีนี้ใช้ไม่ได้ผลนะ <laughs> ไปละไปนั่งตัดคลิปเดี๋ยว